ฮัลโหล sis วันนี้เนี่ยเป้จะพามาแต่งหน้าโดยการใช้อุปกรณ์กันนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป้จะชินกับการแบบเออใช้มือในการแบบแปะทุกอย่าง แต่ว่าพอเราลองฝึกแต่งหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเป้ก็ได้มีประสบการณ์แบบเออใช้อุปกรณ์ใช้แปรงใช้ฟองน้ำใช้พัฟใช้ต่างๆใดๆ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับไปใช้มือไม่ได้แล้วกา คือมันใช้ได้แต่แบบมันไม่คือ แล้วพอเราใช้อุปกรณ์แล้วมันแบบดีกว่าเดิมนะ ก็คือวันนี้เนี่ยเป้ตั้งใจจะมารีวิวตามหน้าปกคลิปเลยนะคะ ก็คือรีวิวแปรงแต่งหน้าที่เพิ่งออกใหม่ของ sclux Beauty ก็คือนี่จ้านี่ ยังอยู่ในซองพลาสติกอยู่เลยก็คือไม่กล้าแกะออกมานะคะ ขอบคุณทางแบรนด์มากเลยที่ส่งมาให้ลองนะ ก็อันนี้นะคะ เผื่อใครไม่รู้จักแบรนด์ sclux นะคะ เป็นแบรนด์ของ Beauty Blogger ที่ชื่อว่าคุณปอ อันนี้เป้ก็ติดตามเขาอยู่ตลอดนะ เพราะว่าเหมือนเป็น Beauty Blogger ที่ไปอยู่ต่างประเทศอยู่ออสเตรีย ออส ออสเตรียหรือออสเตรเลีย ออสเตรเลียมั้ง เออ ก็ฉันติดตามอยู่แล้วเขาส่งของมาให้คือปลื้มมาก ขอบคุณนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีกระจกด้วย ที่ปลื้มกว่าแปรงก็คือกระจก เอ้า เดี๋ยว เขาเพิ่งออกแปรงใหม่ นี่กระจก sclux นะคะ ก็คือของใดๆพวกนี้คือเขาขายหมดเลยนะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ กระจกก็ไม่กล้าใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้างหลังอะมันเป็นอย่างนี้เว้ย มันเป็นแบบสีทอง แต่ว่าพอมือแปะ ถ้าแบบมือมันมันอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีรอยได้ แต่ว่าก็เช็ดออกได้ ก็เหมือนเวลาเราใช้แบบมือถือแล้วแบบแปะแล้วแบบเออมันเป็นรอยอะไรเงี้ย ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าหืม อันนี้คือปัง แล้วก็อันนี้นะ กระจกเขาก็จะคือซีลข้างหน้ามาด้วยเพื่อป้องกันการเป็นรอย อันนี้ก็แกะพร้อมกัน เป็นไง ใส่ปิ๊ง คือแบบเป้เป็นคนชอบอะไรที่แบบแวววาวอย่างนี้อยู่แล้วอะ <laughs> เพื่อนๆเห็นปะ เออ มันแวววาวอย่างนี้ด้วย อุ้ยแกเหมือนทองอันนี้เลย โอ้ สวย เพราะฉะนั้นกระจกเอาไว้ก่อน เพราะว่าคลิปนี้จะดูแปรงนะคะ ก็คือแก้วใส่แปรงเขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเลย แต่อันนี้เป้แกะแพคเกจจิ้งเข้ามาแล้วนะ อันนี้นะมันเป็นแก้วแบบแก้วเลยอะ คือแบบเอาไปกินน้ำได้เลย คือแบบใส่น้ำร้อนได้เลย เป็นแก้วแบบแก้วอะ แก้วคือแก้วแม่ แล้วก็นี่คือแปรง เก้าชิ้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเป้คิดว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่ดี แล้วก็ได้จำนวนแปรงแต่งหน้าที่แบบเออต่างประเภทกันเยอะ ซึ่งก็โดยรวมก็คิดว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขามีโปรโมชั่น เนื่องจากเป็น limited edition นะ ก็คือซื้อแปรงเนี่ยเขาก็จะมีแก้วอย่างนี้ให้อยู่แล้วเนี่ยเขียน เอส ซี แล้วก็จะมีแถมกระจกด้วย ซึ่งกระจกนางก็ สามร้อยห้าสิบ บาทแล้ว คุ้มมาก อ่ะ เรามาแกะดูตัวแปรงกันนะคะ ก็คือที่ด้ามเนี่ย คือด้ามทุกด้ามมันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลย ก็คือสีชมพูแบบพาสเทลประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเขียนว่า sclux Beauty ตรงนี้ด้วย ส่วนขนเนี่ยเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นขนสังเคราะห์ เฮ้ยนิ่มว่ะ นิ่ม นิ่มแล้วก็รู้สึกว่าเออมีความแน่นอยู่ด้วยนะ นี่นะคะก็คือแกะเสร็จแล้วมีเก้าแท่ง แล้วมีความสวยงามมาก คือวางบนโต๊ะแต่งหน้าสวยแน่แกดูอ่ะโต๊ะแต่งหน้าเป้สภาพปัจจุบันนะคะ ก็จะแบบ อันนี้ถือว่าเป็นระเบียบแล้ว <laughs> แต่ก็จะเละๆหน่อย คือเนี่ย อันนี้คือเดิม กระแป๋งแปรงแต่งหน้าของเป้นะคะ แล้วก็ใส่ลิปสติกเข้าไปข้างในด้วย มันก็เลยจะเยอะๆนิดนึง เธอดูความต่างเลยนะคะ ว่าอันนี้ดูเป็นผู้เป็นคน อันนี้ดูเป็นแบบอะไรอะกระแป๋งดูดิสวยมาก คือแบบมันเป็นแบบ decoration ในบ้านได้เลยนะ แล้วก็เราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ จะพยายามใช้ให้ครบทุกแปรงละกัน ก็ลง base ก่อนนะคะ มาลงรองพื้นนะคะ ใช้เป็นของ L'Oreal Infallible ตัวนี้ สีสามศูนย์ Light ที่จริงมันเป็นสีที่แบบสว่างกว่าหน้าเป้นิดนึงอะแล้วก็เนื้อเนี่ยมีความ matte ก็เลยจะเอามาผสมกับนี่นะคะ B Glow สี Buff เพราะว่าน้องมีความลื่นมากดูดิ และเราจะใช้แปรงลงรองพื้นจ้าวันนี้ ก็คือใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ มาดูความจกหน้า Oh my god โอ้ คือจริงๆแปรงลักษณะเนี้ยนะ ก็คือเอาไว้ลงรองพื้นนั่นแหละ ลง foundation ลงอะไรเอ่ยต่างๆ แบบว่าเกลี่ย bronzer อะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้เกลี่ยแบบการแต่งรูปโครงหน้าก็คือเหมาะนะ แต่ว่าเป้อะ อันเนี้ยคือทฤษฎี แต่ว่าปฏิบัติเป้ไม่ถนัด เป้ถนัดแต่แบบฟองน้ำอะแม่ ด้วยความที่เป้ไม่ถนัดใช้แปรงแบบนี้ลงรองพื้นจริงๆ มันมีความรู้สึกว่าแบบเออมันจะไม่เนียน ก็คือจะปัดให้ดูว่าไม่เนียนคืออะไร ก็คือถ้าเราปัดแบบนี้เห็นไหม ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า แต่ว่ามันจะเป็นเส้น เส้นๆ เราต้องแบบเออค่อยๆ ละเมียดละไมอย่างเงี้ย เออมันก็จะเนียนขึ้นมาเลย ซึ่งถ้าเป้รีบมากๆนะคะ ซึ่งปกติจะเป็นคนรีบมากๆอยู่แล้ว ใช้ฟองน้ำจะถนัดกว่า ก็เป็นการใช้แปรงอันนี้ลงฟึบเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ใช้ฟองน้ำตบอีกทีหนึ่งก็ได้ อ่ะ เนี่ยให้ดูหน้าสองฝั่งนะ ด้านนี้ก็คือใช้ฟองน้ำตบอีกที ด้านนี้ก็คือใช้แต่แปรงนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเออด้านนี้รองพื้นมันเข้ากับหน้ามากกว่า เพราะว่ามันมีการแบบกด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 อย่างเงี้ย ก็ต่อมานะคะก็คือเรามาเฉดหน้ากันดีกว่า ก็ใช้เป็น อี ทู ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ ตัวนี้ ฟึบ อันนี้เป้จะเฉดโหนก
แล้วก็กราม แล้วก็ตรงนี้ด้วย
สรุปเลยนะคะก็คือแปรงแบบนี้สำหรับตัวเป้เองนะ เป้ชอบเอามาเฉดดีกว่าเพราะว่าเนียนเร็วรวดเร็วแล้วก็เนียนกว่าใช้มือเออต่อไปนะคะเราจะมาลงแป้งกันก็คือใช้นี่แป้งสีจันทร์ กับแปรงที่เป็นหัวพุ่มแบบนี้นะคะ จุ่มเข้าไปด้วยเออ แล้วก็ค่อยๆกดอุ้ยนิ่มมากนิ่มมาก I love แปรงทาแป้งอันนี้ นิ่มมากนิ่มจริงแล้วก็แน่นนะคะทำให้แบบว่าเออเราเซ็ตแล้วแบบหน้าเนียนหน้าเนียนเลยอะแล้วก็ต่อไปเราจะมาลงอายแชโดว์กันนะคะนี่ของนาลีนะแล้วก็เป้จะเลือกใช้แปรงลักษณะที่หัวเป็นแบบนี้ เออวันนี้สีชมพูชมพูหน่อยใช่ไหมก็เอาสีนี้เลยแล้วกัน ไว้ดูลักษณะคือนาลีอ่ะเขามีความเนื้อนิ่มอยู่แล้วนะคะแล้วก็แปรงเนี้ยมีการแบบจกแรงอ่ะเนี่ยทีเดียว อ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนแปรงกันมานะคะก็จะเป็นแปรงลักษณะนี้เอออย่างนี้หัวแบบนี้เอามาลงสีนี้ ตรงปลายตา <gasps> แม่ นั่งติดแบบ oh my gosh อ่ะโอเคเก็ตแล้วก็คือแปรงของ Essilux Beauty นะคะอันเนี้ยเป้เข้าใจว่าเออทาอายแชโดว์แล้วก็แบบว่าดีได้ตอนแรกก็รู้สึกว่าแน่นแล้วแต่ว่าพอใช้แปรงลักษณะแบบนี้นะคะของนางของยี่ห้อนี้มีความแน่นกว่าก็คือเป้คิดว่าเออแปรงอันเนี้ยเอาไว้ลง สีที่เราต้องการให้ติดแน่นแต่แปรงเนี้ยเอาไว้ blend แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดลักษณะแบบนี้นะคะเอามากรีดตาก็คือใช้เป็นเนี่ยสีน้ำตาลเข้มของเขานะเทคนิคนี้แนะนำเลยสำหรับคนมือใหม่หัดกรีดตานะคะพอเราใช้แปรงแบบเนี้ยลงอายแชโดว์แทนการกรีดตามันง่ายมากเว้ยดูนะ อันเนี้ย หนึ่งง่ายไหมอะแค่ทาบลงไปแล้วแบบขยี้เลยอะ แล้วก็ที่จริงแปรงแบบนี้มันเอาไว้ลงคิ้วได้ด้วยนะทุกคนก็เป้จะใช้ที่เขียนคิ้วของ Brow It นะคะตัวนี้กับแปรงนี่ เสียดายอย่างหนึ่งตรงอะไรรู้ป่ะปกติตาเราอะต้องทา glitter ด้วยซึ่งก็จะใช้แบบเออหัวแปรงเล็กๆแต่ว่าในเซตนี้ก็คือมีเก้าแท่งนะคะแต่ว่าไม่มีหัวแปรงเล็กๆมาแต่ว่ากลับมีเนี่ย ที่ทาอายแชโดว์มาสามอันเอาจริงๆสำหรับคนที่แบบชอบเปลี่ยนสีอายแชโดว์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมาะแต่ว่าอยากจะนำเสนอให้แบบมีหัวเล็กแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกหัวหนึ่งได้ไหมแบบอีกแท่งหนึ่งได้ไหมแล้วมันจะครบมากเลยเพราะว่าหัวเล็กนะคะเป้ชอบเอามาแบบว่านี่สร้าง glitter ให้กับตา เนี้ยจุดเนี้ย confirm ว่าใช้มือแต่งไม่ work เพื่อนๆ แบบใช้นิ้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ work อันเนี้ยมันจะทำให้เราควบคุมสีได้ดีกว่ามากๆ แล้วก็ look มันจะออกมาแบบสวยกว่า เออ แบบตั้งใจแต่งอะไรอย่างเงี้ย มาลงแก้มกันนะคะ จะใช้สี เอ็ม ห้าสิบห้า ของ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้ เพราะว่าลุคนี้มีแบบมันชมพูแล้วอะเพื่อน อะ ลองจกทีนึงนะ ว่าเป็นไง อ่ะ ก็ได้มาพอสมควร อ่ะ จกอีกที อ่ะ ก็ได้มาเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ ทา โอ้ my god เอาอีกแล้วนะ คือ เฮ้ย คือ โฟร์ ยู ทู เนี่ย เป็น blush on ที่แบบว่า เออ จกต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่านางแน่นอะ แล้วก็แปรงเนี้ยจกขึ้นมาได้ลักษณะแบบพอดี ก็คือไม่ได้เยอะเกินไปนะ แล้วก็เบนได้ดีด้วย ดูดิ เฮ้ย กับชอบแปรงอันนี้ว่ะ เนี่ย เฮ้ย นางเบนง่ายมาก ด้วยความที่แบบเนื้อไม่ได้แน่นเกินไปอ่ะ แบบแน่นกำลังพอดีแบบคนแต่งหน้า เออ คนแต่งหน้าง่ายอ่ะ มันก็จะทำให้ใช้ง่าย อันนี้ไม่ได้อวยจริงๆนะ ก็คือตามตรงเลย สำหรับคนที่แบบว่า เออ แต่งหน้าแล้วง่ายยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่เออชอบแปรงแน่นๆ แบบแน่นๆเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบนะ แล้วก็มาที่นี่จ้า เราจะมาใช้ไฮไลท์กัน โดยใช้แปรงลักษณะนี้นะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นแปรงที่เป้มองมา เพราะว่าก่อนอันเนี้ยไม่มีแปรงไฮไลท์เลย แล้วเอาแปรงที่แบบว่า เออ แปรงทาอายแชโดว์อะ มาทาไฮไลท์ อ่ะ โฟะ อู้ เห็นเนื้อเขาแบบไม่ค่อยแน่นนะ แต่ว่าได้เรื่องนะแม่ อุ๊ย ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า แต่แบบ อู้เลยอะ อู้ อย่างเงี้ยเลยอะ เฮ้ย เอ้า แปรงไฮไลท์ดีวะ มาต่อตะกี้แบตกล้องหลุดนะคะ ก็คือจะพามาทาปากแบบที่ใน Instagram เป้ทาแล้วแบบ เฮ้ย คนแบบ เอ้ย อย่างกับฟิลเตอร์หลุดออกมาอะไรเงี้ย ก็คือจะใช้นี่ก่อนนะ เป็นปากกาเขียนขอบปากนะคะ เขียนให้เลยปากไปเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทาสีนูด ก็คือไปใช้ Maybelline สี หกศูนย์ นะ ทาไปเป็นพื้นปาก แล้วก็จะใช้สีอันนี้ Maybelline สี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ อันนี้สีเลือดนก ทาข้างในอ่ะ ไม่เสร็จ เราจะใช้แปรงนะคะ เบลน แปรงนี้ แกฉันเสียดายอ่ะ มันสวย แต่ว่า แต่ว่าก็ เอาวะ เออ อะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราใช้อันนี้ค่ะ Maybelline Metal Gloss นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เคยเปิดขายอยู่ช่วงนึง ไม่รู้ตอนนี้ยังขายอยู่ไหม ก็ทาไปเลย เนี่ยเห็นไหมแกปากแบบอย่างกับฟิลเตอร์จริงๆอะ ก็คือไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะคะ ทาของจริงเป็นแบบนี้เลย ถ้าได้ถอดแมสเมื่อไหร่ก็คือสวย สวยปัง ไม่ต้องไปฉีดปาก แล้วก็แบบปากเบิ่นอะไรเงี้ย อ่ะ เป็นไงทุกคน อันนี้ก็คือ finish look ที่เป้ได้จากการแต่งหน้าจากการใช้แปรงแต่งหน้าของ sclux Beauty กันนะคะ ก็คือน้องตัวนี้นี่เองนะ มีความสวยปังแก เป็นไง แล้วก็ในทั้งหมดเนี่ย เก้า แปรงนะ เป้ใช้ไปแค่ แปด แปรง เพราะว่าที่จริงจะใช้ครบก็ได้เว้ย เหลือแปรงนี้ที่ไม่ได้ใช้ ซึ่งแปรงนี้จะมาแนะนำว่าใช้ทำอะไรรู้ปะ ใช้เฉดจมูก ได้ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเข้าเข้าโครงได้ดีเลย หรือว่าอย่างที่บอกก็คือเอาไปใช้เป็นแบบทาอายแชโดว์เอาไป blend อายแชโดว์อ่ะ อันนี้ก็คือเหมาะ แต่เป้คิดว่าเออ ครั้งหน้าเป้อาจจะใช้อันเนี้ย blend จมูก แต่อันเนี้ยเป้ใช้แบบ blush แบบครีมอ่ะ แบบ เฉดจมูกไปแล้ว เป้ก็เลยไม่ได้ใช้ ที่จริงก็คือจะใช้ครบทุกแปรงเลยอะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ใน ไอ จี หรือว่าเป้ไม่แน่ใจเขามีตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอะไรยังไงไหม เป็น limited edition ที่แถมกระจกอันนี้ไปด้วยแก ก็คือเต็ม สิบ คะแนนให้ เก้า คะแนนไปเลย เพราะว่านี่สีชมพูเข้ากับหน้าฉัน มาก แล้วก็มีการใช้งานง่าย คิดว่ามือใหม่แต่งได้ง่ายๆเลย เออสำหรับใครที่ request ว่าแบบว่า เอออยากให้พี่เป้แต่งหน้านู่นอีกนี่อีก หรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรอีก คอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะแม่ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กด subscribe เดี๋ยวนี้ไม่พอนะทุกคน คือแบบเอาเป้เพิ่งรู้ว่า ถ้าเราไม่กดกระดิ่ง เวลาเราลงคลิปในครั้งหน้าเนี่ย มันจะไม่ขึ้นมาให้เราเห็นเลย ไม่ใช่ว่าจะไม่แจ้งเตือนธรรมดานะ นาง YouTube นางตัวร้าย ไอ้เต้าตัวร้าย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย